เรียนท่านผู้บริหารทุกท่าน ท่านที่ปรึกษาวิชาการแรงงาน อาจารย์ทั้งสามท่านและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวบุญนิสาเมืองจันทร์หัวหน้าศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงาน ขอนำเสนอผลการศึกษาวิเคราะห์การจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศค่ะ การจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ เป็นภารกิจสำคัญภารกิจหนึ่งของกรมการจัดหางานนะคะ ในการส่งเสริมการมีงานทำให้แก่ประชาชน ซึ่งนอกจากจะช่วยบรรเทาปัญหาการว่างงานที่เกิดขึ้นภายในประเทศแล้ว ยังสามารถนำเงินตราต่างประเทศเข้ามาหมุนเวียนในประเทศได้จำนวนมาก นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจไทย นอกจากนี้การไปทำงานในต่างประเทศของแรงงานไทยยังมีผลอื่นๆตามมา เช่น ประสบการณ์ในการทำงาน การถ่ายทอดเทคโนโลยีจากการทำงาน การเรียนรู้รูปแบบการทำงานจากบริษัทต่างชาติ สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคกลาง จึงมีความสนใจที่จะศึกษาวิเคราะห์ การจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศที่ผ่านมา เพื่อประโยชน์ในการกำหนดนโยบายการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งต่อแรงงานที่ไปทำงานและการบริหารกำลังคนของประเทศ สำหรับรูปแบบและวิธีการศึกษานะคะ เป็นการศึกษาวิเคราะห์ เป็นการศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากกฎหมายระเบียบแนวปฏิบัติ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องผลการปฏิบัติงานและฐานข้อมูลแรงงานไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศ แล้วนำมาวิเคราะห์ในรูปแบบพรรณนาค่ะ ข้อมูลที่ใช้ในการศึกษาเป็นข้อมูลแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศ โดยผ่านกรมการจัดหางานเท่านั้น ได้แก่แรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานใหม่ ห้า วิธี ได้แก่กรมการจัดหางานจัดส่ง บริษัทจัดหางานจัดส่ง คนหางานแจ้งการเดินทางด้วยตนเอง นายจ้างพาลูกจ้างไปทำงาน นายจ้างส่งลูกจ้างไปฝึกงาน และแรงงานที่เดินทางไปทำงานต่อหลังจากเดินทางกลับประเทศไทยเป็นการชั่วคราวหรือการ re-entry ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง ได้ผลการวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคลของแรงงานไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศ ได้แก่เพศ อายุ ระดับการศึกษา และภูมิลำเนาของแรงงาน สอง ได้ผลการวิเคราะห์การจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ ได้แก่ประเทศที่ไปทำงาน ตำแหน่งงาน และอัตราค่าจ้าง สาม ได้แนวทางในการกำหนดนโยบายการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ เพื่อเพิ่มข้อเพื่อเพิ่มมูลค่าให้แรงงานไทยในระดับที่สูงขึ้น และการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของประเทศ ข้อมูลจากกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ ณ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแรงงานไทยทำงานอยู่ในต่างประเทศจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน เป็นเพศชาย เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คน เพศหญิงจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ส่วนใหญ่มีอายุระหว่าง สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ปี คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดเจ็ดสาม รองลงมามีอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงสามสิบ ปี ร้อยละ สามสิบจุดเจ็ดสาม และอายุตั้งแต่ สี่สิบหก ปีขึ้นไป ร้อยละ สิบหกจุดห้าสี่ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษามากที่สุด คิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ด จุดสามเก้า โดยทำงานอยู่ใน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก ประเทศที่แรงงานไทยทำงานอยู่มากที่สุดคือไต้หวัน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดสามหก ของจำนวนแรงงานไทยในต่างประเทศทั้งหมด รองลงมาได้แก่ อิสราเอล เกาหลี ญี่ปุ่น สวีเดน ตามลำดับ แรงงานที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศส่วนใหญ่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดอุดรธานี รองลงมาได้แก่ นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น เชียงราย โดยแรงงานไทยทำงานในตำแหน่งคนงานเกษตรมากที่สุด รองลงมาได้แก่ คนงานทั่วไป คนงานผลิตผลิตภัณฑ์โลหะ เกษตรกรเก็บผลไม้ป่า และพนักงานทั่วไปค่ะ แรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศ เป็นเพศชายร้อยละ แปดสิบสามจุดแปดสาม โดยเกือบทุกประเทศจะมีจะเป็นจะมีแรงงานเพศชายทำงานอยู่มากกว่าแรงงานเพศหญิง ยกเว้นฮ่องกงค่ะ ที่มีแรงงานเพศหญิงทำงานอยู่ร้อยละ เก้าสิบหกจุดสองสาม โดยจะไปทำงานในตำแหน่งแม่บ้าน ผู้ช่วยงานบ้าน พนักงานนวดสปา และกุ๊กอาหารไทย ส่วนในประเทศอื่นๆ เช่น ไต้หวัน แรงงานเพศหญิงทำงานในตำแหน่งคนงานทั่วไป ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ คนงานผลิตผลิตภัณฑ์โลหะ สาธารณรัฐเกาหลีทำงานในตำแหน่งคนงานทั่วไปและคนงานเกษตร สวีเดนและฟินแลนด์ทำงานในตำแหน่งเกษตรกรเก็บผลไม้ป่า ส่วนญี่ปุ่นทำงานในตำแหน่งผู้ฝึกงานและผลิตอาหารสำเร็จรูปค่ะ วัยหนุ่มสาวซึ่งอยู่ในช่วงอายุ สิบเจ็ดถึงสามสิบ ปี ส่วนใหญ่ทำงานอยู่ในไต้หวัน รองลงมาได้แก่อิสราเอล เกาหลี ญี่ปุ่น สวีเดน และฟินแลนด์ โดยทำงานในตำแหน่งคนงานทั่วไป คนงานเกษตร คนงานผลิตผลิตภัณฑ์โลหะ คนงานอุตสาหกรรมทั่วไป และเกษตรกรเก็บผลไม้ป่าตามลำดับ ทั้งนี้แรงงานวัยหนุ่มสาวส่วนใหญ่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา ซึ่งแตกต่างจากแรงงานที่มีอายุ สี่สิบหก ปีขึ้นไป ที่จบการศึกษาระดับประถมศึกษาค่ะ แรงงานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำงานในต่างประเทศมากที่สุด ส่วนใหญ่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดอุดรธานี นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น และบุรีรัมย์ โดยทำงานในตำแหน่งคนงานเกษตร คนงานทั่วไป คนงานผลิตผลิตภัณฑ์โลหะ เกษตรกรเก็บผลไม้ป่า และพนักงานทั่วไป ประเทศที่แรงงานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำงานอยู่มาก ได้แก่ไต้หวัน อิสราเอล เกาหลี ญี่ปุ่น สวีเดน ฟินแลนด์ สิงคโปร์ และฮ่องกง ตามลำดับ ซึ่งแตกต่างจากแรงงานในภาคใต้ที่ทำงานอยู่ในมาเลเซีย ทำงานในตำแหน่งประมงที่ใช้เรือจับปลา ช่างเชื่อม เจ้าหน้าที่ดูแลลูกค้า พนักงานนวดสปา และพนักงานแท่งขุดเจาะค่ะ แรงงานไทยที่มีภูมิลำเนาอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนใหญ่ทำงานอยู่ในประเทศมาเลเซีย คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดหกสาม รองลงมาได้แก่ไต้หวัน บรูไน และอินโดนีเซีย โดยทำงานในตำแหน่งการประมงที่ใช้เรือจับปลามากที่สุด คิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า รองลงมาได้แก่ตำแหน่งนักวิเคราะห์ระบบงานคอมพิวเตอร์ เจ้าหน้าที่ดูแลลูกค้า กุ๊กอาหารไทย และคนงานเกษตร ทั้งนี้ร้อยละ สี่สิบจุดหกสาม เป็นแรงงานที่จบการศึกษาในระดับปริญญาค่ะ จากการศึกษาเรื่องอัตราค่าจ้างขั้นต่ำพบว่าอิสราเอลมีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสูงสุด โดยในโดยงานภาคเกษตรมีค่าจ้างขั้นต่ำ ห้าพันสามร้อย เชเกลต่อเดือน หรือประมาณ ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ต่อการทำงานเต็มเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบหก ชั่วโมง โดยนายจ้างจะหักค่าที่พักอาศัยและค่าสาธารณูปโภคอื่นๆรวมแล้วไม่เกิน ห้าร้อยสี่สิบจุดหนึ่ง เชเกลต่อเดือน หรือประมาณ ห้าพันหกร้อย บาท และหักค่าประกันสุขภาพรวมไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสองสี่ เชเกลต่อเดือน หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท รองลงมาคือสาธารณรัฐเกาหลี แรงงานตามระบบ อี พี เอส จะได้รับค่าจ้างขั้นต่ำ หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ วอนเกาหลีต่อเดือน หรือประมาณ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท โดยทำงานสัปดาห์ละ สี่สิบ ชั่วโมง ส่วนไต้หวันคนงานทั่วไปจะได้รับค่าจ้างขั้นต่ำ สองหมื่นสี่พัน เหรียญไต้หวันต่อเดือน หรือประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท สำหรับตำแหน่งช่างทั่วไป ช่างฝีมือ และช่างฝีมือระดับสูง อัตราค่าจ้างจะเป็นไปตามข้อตกลงในสัญญาจ้าง ทั้งนี้นายจ้างจะหักค่าอาหารและที่พักเดือนละ สองพันห้าร้อย เหรียญไต้หวัน หรือประมาณ สามพัน บาทค่ะ แม้ว่าไต้หวันจะมีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ค่าจ้างต่ำกว่าอิสราเอลและเกาหลี แต่ก็มีจำนวนแรงงานไทยเดินทางไปทำงานมากกว่าทั้งสองประเทศ เนื่องจากนายจ้างไต้หวันมีความต้องการแรงงานไทยมาก ตำแหน่งงานมีหลากหลาย และมีขั้นตอนในการคัดเลือกไม่นานนะคะ ส่วนอิสราเอลเนื่องจากเป็นงานเกษตร ต้องรอนายจ้างแจ้งความต้องการคนงานถึงจะได้เดินทาง เกาหลีก็ต้องผ่านขั้นตอนการคัดเลือกมากกว่าไต้หวัน เพราะคนงานต้องสอบผ่านภาษาเกาหลีก่อนถึงจะได้เดินทางค่ะ แรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานในไต้หวัน อิสราเอล และเกาหลีและญี่ปุ่น จะมีสัดส่วนที่แตกต่างกันตามความต้องการของนายจ้างและระบบคัดเลือก อิสราเอลและไต้หวันจะเป็นแรงงานไร้ฝีมือเช่นเดียวกันนะคะ แต่ประเภทงานจะเป็นปัจจัยกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของแรงงานที่แตกต่างกัน คืออิสราเอลจะเป็นแรงงานด้านเกษตรทั้งหมด ส่วนไต้หวันส่วนใหญ่เป็นภาคอุตสาหกรรมก่อสร้าง ตำแหน่งกรรมกรและช่างต่างๆ แรงงานไทยที่ไปทำงานในเกาหลีจะมีระดับความรู้มากกว่าอิสราเอลและไต้หวัน เนื่องจากในระบบคัดเลือก คนงานจะต้องมีความรู้ด้านภาษาเกาหลีตามเกณฑ์ที่กำหนด ญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกันต้องผ่านการอบรมภาษาก่อนเดินทางค่ะ จากการศึกษาสภาพปัญหาของแรงงานไทยในต่างประเทศในภาพรวม พบว่าแรงงานไทยยังขาดทักษะที่เพียงพอสำหรับงานที่ทำ ขาดทักษะด้านภาษาและวัฒนธรรมไม่สามารถสื่อสารและปรับตัวเข้ากับสภาพการทำงานได้ ปัญหาเรื่องเงินทุนที่ต้องจ่ายให้กับบริษัทจัดหางาน ปัญหาความเครียดจากการทำงานเนื่องจากถูกนายจ้างเอาเปรียบ เช่นติดค้างค่าจ้าง จ่ายค่าจ้างล่าช้า ไม่จ่ายค่าจ้างในวันหยุด จ่ายค่าล่วงเวลาไม่ตรงตามความเป็นจริง เก็บค่าอาหารที่พักเกินกว่าที่กำหนดเป็นต้น นอกจากนั้นสภาพโรงงานหลายแห่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของลูกจ้าง และปัญหาที่เกิดจากการประพฤติปฏิบัติตัวของแรงงานไทยเอง เช่นเล่นการพนันติดสารเสพติดและประพฤติตัวประพฤติตัวไม่เหมาะสมค่ะ จากการศึกษาสภาพปัญหาของแรงงานไทยในหกประเทศที่มีแรงงานไทยทำงานอยู่จำนวนมาก พบว่า ปัญหาแรงงานไทยในไต้หวันมีสี่ด้าน คือปัญหาที่เกิดจากนายจ้าง ปัญหาที่เกิดจากบริษัทจัดหางานไต้หวัน ปัญหาที่เกิดจากบริษัทจัดหางานไทย และปัญหาที่เกิดจากการประพฤติปฏิบัติตัวของแรงงานไทยเองนะคะ ปัญหาที่เกิดจากนายจ้างได้แก่ติดค้างค่าจ้าง จ่ายค่าจ้างล่าช้า เปลี่ยนสถานะลูกจ้างเป็นรายวันรายเหมา ไม่จ่ายค่าจ้างในวันหยุดตัดค่าจ้างในวันที่นายจ้างสั่งหยุดงาน จ่ายค่าล่วงเวลาไม่ตรงตามความเป็นจริง ส่งลูกจ้างกลับก่อนครบก่อนครบ สัญญาโดยไม่จ่ายเงินชดเชยตามกฎหมาย ไม่จ่ายค่าโดยสารเครื่องบินเที่ยวกลับให้แก่ลูกจ้าง เรียกเก็บค่าอาหารที่พักเกิน สองพันห้าร้อย เหรียญไต้หวัน และจัดอาหารที่ที่พักสวัสดิการไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนด ส่วนปัญหาที่เกิดจากบริษัทจัดหางานไต้หวัน ได้แก่ไม่รับผิดชอบในการแก้ปัญหาระหว่างลูกจ้างและนายจ้างไม่ดูแลพาลูกจ้างเจ็บป่วยไปรับการรักษา ไม่จัดล่ามที่มีความรู้ความสามารถเพื่อช่วยเหลือคนงาน เรียกเก็บค่าบริการอื่นที่ไม่มีสิทธิ์เรียกเก็บนะคะ สำหรับปัญหาที่เกิดจากบริษัทจัดหางานไทยก็คือเก็บค่าบริการแพงกว่ามาตรฐานที่คณะกรรมการการแรงงานไต้หวันกำหนด ปัญหาที่เกิดจากแรงงานไทยก็คือดื่มสุราจนขาดสติก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมา เช่นการทะเลาะเหตุทะเลาะวิวาทฆ่ากันตาย ปัญหายาเสพติดเล่นการพนันหลบหนีนายจ้างและจ่ายเงิน อย่างฟุ่มเฟือยค่ะ สำหรับสภาพปัญหาที่พบในอิสราเอลก็คือปัญหาด้านสุขภาพเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุหรือการไหลตายนะคะ แล้วก็ปัญหายาเสพติด ปัญหาด้านความปลอดภัยอันเกิดจากเหตุการณ์ไม่สงบภายในประเทศอิสราเอลนะคะ ส่วนปัญหาที่พบในเกาหลีก็คือปัญหาด้านการสื่อสารและปัญหาการปรับตัวเข้ากับสภาพการทำงานค่ะ ในญี่ปุ่นที่พบก็คือการหลบหนีไปเป็นผู้อยู่เกินกำหนดและลักลอบทำงานอย่างผิดกฎหมาย การไม่สามารถเข้าร่วมทำประกันสุขภาพของรัฐได้ แรงงานหญิงถูกหลอกมาขายบริการทางการเพศทางเพศ นายจ้างไม่ปฏิบัติตามสัญญาจ้าง แรงงานไม่สามารถปรับตัวได้และติดอบายมุขค่ะ ส่วนในสิงคโปร์นะคะ ได้กำหนดได้มีมาตรการทางกฎหมายในการควบคุมการนำเข้าแรงงานต่างชาติอย่างเข้มงวด ความไม่เท่าเทียมกันทางเพศ เนื่องจากจะให้ความสำคัญกับสำคัญกับเพศชายมากกว่าเพศหญิง และไม่ได้รับการแจ้งเกี่ยวกับสิทธิแรงงานทางการจากทางการค่ะ สำหรับปัญหาที่พบในมาเลเซียนะคะ คือทำงานโดยไม่มีสัญญาจ้างงานตามกฎหมาย นายจ้างเก็บหนังสือเดินทางของคนงาน ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน ทำงานผิดตำแหน่งงานหรือผิดสถานที่ที่ระบุในใบอนุญาตทำงาน คนงานต้องการเดินทางกลับก่อนครบสัญญาจ้าง ทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้าง การหักภาษีมากกว่าที่ตกลง และลูกจ้างประพฤติตัวไม่เหมาะสมค่ะ ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานได้ศึกษาแนวโน้มตลาดแรงงานในประเทศที่มีแรงงานไทยทำงานอยู่จำนวนมาก เก้า ลำดับนะคะ ได้แก่ไต้หวัน อิสราเอล เกาหลี ญี่ปุ่น สวีเดน ฟินแลนด์ สิงคโปร์ มาเลเซีย และฮ่องกงค่ะ จากการศึกษาแนวโน้มตลาดแรงงานไทยในต่างประเทศพบว่าไต้หวันมีความต้องการจ้างแรงงานไทยเพื่อเข้าไปทำงานในภาคการผลิตและการก่อสร้างแม้ว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นายจ้างไต้หวันยื่นขอจ้างแรงงานไทยลดลงเนื่องจากทุกประเทศมีมาตรการจำกัดในการเดินทางระหว่างประเทศรวมทั้งมาตรการป้องกันและควบคุมโรคที่เข้มงวดมากขึ้นนอกจากนี้สถานการณ์สถานประกอบการหลายแห่งยังได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอย่างอย่างไรก็ตามไต้หวันก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะโดยส่งเสริมให้นักธุรกิจย้ายฐานการผลิตกลับมาที่ไต้หวันพร้อมกับดำเนินมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างจริงจังส่งผลให้ไต้หวันมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเชิงบวกซึ่งทำให้ไต้หวันมีความต้องการจ้างแรงงานไทยเพื่อเข้าไปทำงานในภาคการผลิตและภาคก่อสร้างเพิ่มขึ้นถือว่าเป็นโอกาสดีของแรงงานไทยนะคะและนายจ้างไต้หวันก็ยังคงเชื่อมั่นในฝีมือแรงงานไทยให้สิทธิประโยชน์เท่าเทียมกับคนท้องถิ่นนอกจากนั้นไต้หวันยังมีความต้องการตำแหน่งผู้อนุบาลและผู้ช่วยงานบ้านอีกจำนวนมากค่ะ สำหรับแนวโน้มตลาดแรงงานในอิสราเอลนะคะสัดส่วนของแรงงานต่างชาติในอิสราเอลได้รับอนุญาตให้ทำงานสี่สาขาค่ะสำหรับงานภาคเกษตรเป็นแรงงานไทยมากที่สุดกว่าร้อยละเก้าสิบห้าภาคก่อสร้างส่วนใหญ่แรงงานชาติเป็นจะเป็นแรงงานชาติโรมาเนียจีนและตุรกีนะคะภาคบริการร้านอาหารมีแรงงานไทยทำงานในตำแหน่งเชฟและกุ๊กมากที่สุดถึงร้อยละเก้าสิบห้าในร้านอาหารไทยจีนและญี่ปุ่นนะคะ ส่วนภาคบริการดูแลคนชราและผู้พิการจะเป็นแรงงานฟิลิปปินส์ร้อยละเก้าสิบห้าค่ะสรุปแนวโน้มตลาดแรงงานไทยยังคงอยู่ที่ภาคเกษตรนะคะ สำหรับในเกาหลีนะคะยังต้องการแรงงานไร้ฝีมือในภาคการผลิตเกษตรและปศุสัตว์ และภาคก่อสร้างโดยในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เกาหลีต้องการจ้างแรงงานไทยจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย คนค่ะ สำหรับในญี่ปุ่นนะคะเนื่องจากเป็นสังคมผู้สูงอายุจึงมีความต้องการผู้ดูแลผู้สูงอายุจำนวนมากนอกจากนั้นญี่ปุ่นยังมีการแก้ไขกฎหมายให้แรงงานต่างชาติที่ไม่ใช่แรงงานฝีมือเข้าไปทำงานในญี่ปุ่นได้นะคะ สำหรับในสวีเดนนะคะแรงงานไทยส่วนใหญ่เดินทางไปเก็บผลไม้ป่าตามฤดูกาลระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะสาขาอาชีพที่สวีเดนขาดแคลนในปัจจุบันได้แก่แพทย์พยาบาลวิศวกรช่างไฟฟ้าช่างเทคนิคสารสนเทศและช่างเชื่อมค่ะ ฟินแลนด์ก็เหมือนกันนะคะได้สิทธิ์ให้สิทธิ์ชาวต่างชาติทุกคนเข้าไปในลักษณะท่องเที่ยวเพื่อเก็บผลไม้ป่าโดยไม่ต้องใช้เอกสารอนุญาตทำงานและมีแนวโน้มต้องการจ้าง แรงงานกลุ่มแรงงานทักษะสูงนะคะ ในสิงคโปร์เน้นการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะลดการใช้กำลังแรงงานค่ะและได้กำหนดอัตราพึ่งแรงงานต่างชาติหนึ่งในสามของกำลังแรงงานทั้งหมด สำหรับในมาเลเซียนะคะในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีนโยบายลดการพึ่งพาแรงงานต่างชาติ โดยอนุญาตเฉพาะอุตสาหกรรมก่อสร้าง เพาะปลูกและเกษตรค่ะ ในฮ่องกงยังมีความต้องการผู้ช่วยแม่บ้าน พ่อครัวแม่ครัว พนักงานในภาคบริการโรงแรมนะคะ จากการศึกษาข้อมูลทั้งหมดนะคะ ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานมีข้อเสนอแนะดังนี้ค่ะ หนึ่ง ยกระดับมาตรฐานฝีมือให้กับแรงงานไทย เพื่อเพิ่มโอกาสการทำงานในต่างประเทศมากขึ้นยิ่งขึ้น เนื่องจากข้อจำกัดของแรงงานไทยคือภาษาและเทคโนโลยี ฉะนั้นจะต้องมีการเตรียมความพร้อมให้กับแรงงานไทยในด้านภาษาและเทคโนโลยี ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อลดข้อเสียเปรียบของแรงงานไทย โดยเร่งรัดทำหลักสูตรทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติในการเรียนการสอนการฝึกอบรมค่ะ สอง เร่งพัฒนาฝีมือแรงงานในวิชาชีพต่างๆของไทยให้ได้มาตรฐานสากล รวมทั้งการปรับตัวแรงงานไทยเข้ากับมาตรฐานการทำงานสากล โดยการบูรณาการร่วมกันของภาครัฐในการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ ตั้งแต่ระบบการศึกษา การพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน และการคุ้มครองสวัสดิการค่ะ สาม มีกลไกที่ทำให้แรงงานฝีมือมีความต้องการที่มีความต้องการเดินทางไปทำงานในต่างประเทศ มีเสรีภาพและมีความสะดวกในการเดินทาง ภายใต้เงื่อนไขที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ สี่ ศึกษานโยบายรับแรงงานต่างชาติของประเทศผู้รับแรงงาน เพื่อวิเคราะห์และวางแผนในการหาตลาดแรงงานใหม่ๆให้กับแรงงานไทย รวมถึงศึกษาคู่แข่งด้านแรงงานของประเทศผู้ส่งแรงงานอื่นๆในตลาดแรงงานต่างประเทศ แรงงานไทยวัยหนุ่มสาวอายุ สิบเจ็ดถึงสามสิบ ปี ซึ่งทำงานอยู่ในต่างประเทศถึงร้อยละ สามสิบจุดเจ็ดสาม มีการศึกษาตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษา ปวช ปวท ปวส อนุปริญญา และระดับปริญญา รวมกันแล้วร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้า ของแรงงานในกลุ่มวัยหนุ่มสาวทั้งหมด ซึ่งแรงงานกลุ่มนี้สามารถเรียนรู้และพัฒนาได้เร็วกว่ากลุ่มอื่น จึงควรมีการส่งเสริมและพัฒนาทั้งภาษา ทักษะฝีมือและเทคโนโลยี และสร้างแรงจูงใจให้แรงงานกลุ่มนี้มีความต้องการไปทำงานในต่างประเทศมากยิ่งขึ้น เพราะตลาดแรงงานในต่างประเทศเช่นสวีเดนฟินแลนด์ยังมีความต้องการกลุ่มแรงงานทักษะสูงสำหรับแรงงานในกลุ่มนี้ควรส่งเสริมให้ทำงานในต่างประเทศเพียงช่วงระยะ สองถึงสาม ปี และให้นำความรู้ประสบการณ์จากการทำงานในต่างประเทศกลับมาพัฒนาประเทศค่ะ หก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมีการเจรจาต่อรองกับประเทศผู้รับแรงงานเพื่อแก้ไขแก้ปัญหาให้กับแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศกรณีมีปัญหาที่เกิดจากนายจ้างบริษัทจัดหางานในต่างประเทศ เจ็ด เพิ่มบทลงโทษผู้กระทำผิดและนำมาใช้กับผู้กระทำผิดอย่างจริงจังกรณีเรียกเก็บค่าบริการและจากคนหางานเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แปด จัดทำข้อระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data เพื่อใช้ในการศึกษาพฤติกรรมการทำงานรายได้รวมถึงข้อมูลต่างๆเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาปรับปรุงการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศการคุ้มครองดูแลความเป็นอยู่ของแรงงานการส่งกลับแรงงานและการดำเนินชีวิตภายหลังกลับมาจากต่างประเทศค่ะ